เขาว่า vs อิสลามว่า 1. เขาว่าให้มีริสกีก่อนแล้วค่อยแต่งงาน แต่อิสลามว่าการแต่งงานจะนำมาซึ่งริสกี 2. เขาว่าหากอยากสบายต้องเก็บเงิน แต่อิสลามว่าหากอยากสบายต้องหมั่นบริจาคหรือซอดาเกาะ 3. เขาว่าให้รวยก่อนแล้วค่อยช่วยคนยากจน แต่อิสลามว่าการให้สะท้อนถึงความร่ำรวยที่แท้จริง 4. เขาว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยคือบทลงโทษ แต่อิสลามว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยคือสิ่งที่จะลบล้างความผิดบาป 5. เขาว่าปัญหาคือบทลงโทษ แต่อิสลามว่าปัญหาคือบททดสอบ 6. เขาว่าต้องเน้นการงานดุนยา แต่อย่าลืมอาคีเราะห์แต่อิสลามว่าเน้นการงานอาคีเราะห์แต่อย่าลืมส่วนของท่านในดุนยา 7. เขาว่าแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่อิสลามว่ามารยาทดีคือเกียรติอันสูงสุด 8. เขาว่าคนทำผิดคือคนชั่ว แต่อิสลามว่าคนผิดที่สำนึกตัวยังมีสิทธิ์ใกล้ชิดอัลเลาะห์ 9. เขาว่าต้องรักษาความเคร่งขรึมของใบหน้า แต่อิสลามว่าการส่งยิ้มคือการบริจาค 10. เขาว่าการเก็บออมคือกำไร แต่อิสลามว่าการจ่ายออกไปในทางของอัลเลาะห์คือกำไรที่ยั่งยืน เนื้อหาบทความแคปซูลกำลังใจ อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าข้อคิดข้อเตือนใจเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องมุสลิมทุกท่าน อินชาอัลเลาะห์